และนี่ก็คือสถานีซื่อหลินนะคะ เป็นสถานีที่อยู่ใกล้กับ museum แล้วก็
แคโรลีน ช่วยดูแลน้องแต่ว่า
สวนสนุกที่สุด
ได้อยู่แล้ว
ออกทางออกที่หนึ่งนะคะทุกคน
สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับรายการทีรอซู Twororsee เดอะแฟมิลี่ นะครับผมตอนนี้เด็กๆกำลังเพลิดเพลินทางนู้นนะฮะวันนี้มาเปิดรายการคนเดียวเลยนะครับผมวันนี้เป็นวันท้ายๆที่เราจะอยู่ที่ไต้หวันแล้วนะฮะพาเด็กๆมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับที่ชื่อว่า National Taiwan Science Education Center นะครับผมบอกว่าไต้หวันนี่ต้องบอกไต้หวันเดี๋ยวแบบสำเนียงไทยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรให้เด็กๆได้ค้นหาตอนนี้ไปค้นหาตรงนู้นกันก่อนไป กลไกของมันเป็นยังไงเท่ไหม ไอ้โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอาเข้าปากงับคายออกมา เด้งปึ้งโอ้
มันเป็นโมเมนตัมของลูกลูกเหล็ก
เสถียรมากๆนะ
ลูกบอลไปเรื่อยๆ แล้วมาแล้วปั๊มโอ้โหพอดีเป๊ะเลยอ่ะ อ่าทำการซื้อ ticket กันก่อนนะคะ นี่คือราคานะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กเจ็ดสิบนะคะ
ได้ตั๋วมาแล้วครับผมเป็นตั๋วสำหรับผู้ใหญ่สามใบแล้วก็ตั๋วสำหรับ student นะครับคือพี่ดีเจนั่นเองเพราะเจ็ดขวบแล้วนะต่ำกว่าหกขวบลงไปเนี่ยฟรี
โอ้โหจริงปะเนี่ยยูเคกับแคโรลินได้เข้าฟรี
เข้าฟรี คือจริงๆใช่แล้วผู้ใหญ่ร้อยเดียวอะ
โอ้โห
แล้วคือเด็กเจ็ดสิบบาทแล้วได้ดูอะไรที่มันแบบได้รับความรู้ที่เป็นแบบฝังติดตัวเขาไปเนาะแล้วดูตั๋วนะครับ
อลังการงานสร้าง เฮ้
เขาทำเป็นแบบ
ย
ไอจี
อินสตาแกรม
อ่ะ แล้วก็มีคนกดไลค์เนี่ยดูดิเป็นสถานที่ต่างๆของที่นี่
โอ้โห เข้าไป follow ได้เลย เข้าไป follow ได้เลย เอ็น ที เอส อี ซี นะคะ
เออน่ารักมากเลยอ่ะดูดิไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า
โอ้โห เอาไป ยูเค คุณหก คุณห้าขวบครับ คุณเข้าฟรีนะครับ ว้าว แอร์เย็นมาก อะไรอะลูก ตื่นเต้นตั้งแต่อันแรกเลยเหรอคะ ใช่ใช่ใช่เย็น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 
แค่ตรงนี้ก็ประทับใจแล้วครับ
เข้ามาถึงสามก้าวแรกคือประทับใจเลย
คือ เย็นหนึ่ง แล้วก็
เย็นหนึ่ง
ทุกอย่างมันดูแบบว่าน่าเดินไปหมดอะ
ใช
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยอ่ะดูชั้นล่าง
่ แค่นี้ก็สนุกแล้วอะเหมือนโรงงานขนาดใหญ่ อ่าเตรียมบัตรครับ เตรียมบัตรครับ
โอเค
ก็คือวางลงไปอย่างนี้นะคะ อ่า โอเค จะมีบาร์โค้ดนะคะ ไป เข้าไป แล้วก็ปั๊มตรงนี้นิดนึง จึ้งๆ อ่า station แรกนะคะ เขาก็ให้เด็กๆนะคะ วาดรูประบายสี พี่ทีเจจะวาดรูปอะไรครับ
Engineer ก็เลย
อ่า engineer แล้ว ยู เค จะวาดรูปอะไรครับ
Engineer
engineer แล้วแคโรลินจะวาดรูปอะไรคะ อาจจะวาดยูนิคอร์น <laughs> เด็กๆก็ใช้จินตนาการในการวาดรูป inventor นะคะ นี่คือหน้า scientist ของหม่ามี้นะคะ ฮ่า โอ้โห มีตึกไทเปวันโอวันด้วย
พี่เจวาดหัวกับมือไม่ค่อยเป็น
<laughs> มีจรวดด้วย
แล้วก็มีหลอดทดลอง
โอเค สวยงามมากครับ เข้ามานะคะ เราก็จะได้พบกับหน้าตาของนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เขาก็จะจัดวางไว้ให้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เขาให้เรานะคะ ได้เข้ามาชมนะคะ ในราคาบัตร หนึ่งร้อย บาทนะคะ ว้าย โอ้โห หนู นี่คือหนูที่ใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับทุกคน เป็น lab rat นะคะ โอ้โห station นี้ก็เป็น station ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ทดลองนะคะ สร้างรางที่ใส่ลูกบอลเข้าไปเพื่อให้ดูว่ามันมีแบบโมเมนตัมแบบไหนนะคะ ให้ได้ทำเองนะคะ
ผมว่าได้แล้วครั้งนี้
ที่เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เรานะ ตรงนี้นะ มาหยิบได้เลย
ลูกไปแม่แล้ว
ว่าเราอยากจะสร้างอะไรแบบไหนแนวไหนนะคะ
ไม่รู้
นี่ดูอุปกรณ์
เอาลูกใหม่ลูกใหม่
นี่ในนี้เลยเต็มไปหมด
เนี่ยออกมาแล้วลูก
อ่ะ สร้างทางโมเมนตัมด้วยตัวเอง ไม่ได้นะครับ
ล้มอ่ะ
我们要做这个树，做这个道路，对不对？但是你放在树上面，这个树就没办法了，它就这样子了。
อืม โอเคกด
ได้ทำการกดจีนใส่เราไป <laughs> หนึ่งเซตนะครับผม
รัวๆ
ก็ไม่รู้อะไรเลย
<laughs> แต่พอเข้าใจว่าต้องแบบว่าวางให้มันอยู่ในระนาบอะไรแบบประมาณนี้แหละนะ
ความรู้ก็คือ อ่าอะไรอย่างนี้แต่ความรู้ก็คือมึง
เชไม่
เอาไหนอะ
นี่พี่เจมส์ทำสำเร็จแล้ว
รับเหรอ
ก็เข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับ เมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่มาอธิบายให้ฟังครับ ก็คือเราจะต้องสร้างถนนเนี่ยหลีกต้นไม้ไม่ให้มันชนต้นไม้
ถนนที่จะตัดผ่านเนี่ยห้ามไปตัดต้นไม้หรือรบกวนต้นไม้เลยนะคะ เส้นทางต่างๆที่ยานพาหนะก็คือลูกบอลเนี่ยจะเดินทางนะคะ ห้ามไปรบกวนต้นไม้ เย้ อ้าว โลกสีน้ำเงินของเรามีอะไรบ้าง Our Blue Planet เก้า เก้าช้างที่
ก้า
no no no
พยาจา ก้า
จับไม่ได้นะ Brown Bear ทุกคน ตัวสูงกว่ามนุษย์ กลัวตัวสูงกว่าหม่ามี้อีกอ่ะ โอ้ยดูใกล้ๆสิ เล็บยาวมาก เขี้ยวยาวมาก
เอาไหมพุงหมีต่อยพุงหมีแบบต่อยหน้าหมี
เอาต่อยดีจะได้กดให้มันเปิดออกมา ว้ายไปดีกว่า นี่ก็คือเป็นไม้นะครับ วงของไม้แต่ละวงเนี่ยเขาจะนับว่ามันคืออายุกี่ปีของต้นไม้ต้นนั้นนะ หนึ่งวงก็หนึ่งปี ถ้าร้อยวงก็ร้อยปี แต่ตอนนี้ไม่รู้กี่วงแล้วเนี่ย นับไม่ถ้วนเลยอะ หม่ามี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตัวใหญ่มาก อ๋อ ควายไบซัน โอ้ขนก็ดูแบบ อ่ะ ให้ดูนะคะ นี่ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยทุกคน นี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงที่ถูกสตาฟไว้นะคะทุกคน โห เขาคือแบบนอคือแบบ
มา
ยาวมากอ่ะ
เรียกเรียก
ควายควาย Horn horn and shell พวกสัตว์ตระกูลเขาต่างๆนะคะ ดู
เขาให้จับ
นี่คือหนัง Touch and Feel นะ อ่ะเด็กๆลองสัมผัสดู มันมีขอสัมผัสหน่อย
นี่ของเต่า
เฮ้ย นุ่มมาก
เต่ามันชื้นๆอ่ะรู้สึกว่ามันชื้นๆว่ะ
ไหน นี่คือหนังของม้าลาย
อันนี้คือหนังของยีราฟ
ยีราฟ หลังเต่าเราก็จับได้
ทำไมมันกลัวมันกลัวมันกลัว
อันนี้ก็คือตัวอาร์มาดิโลไง ฟืบ
มีขาว
โห ตัวอาร์มาดิโลเด็กๆจับได้เลย
หมีขาวหมีโคโลอันนี้คือหมี
นี่คืออะไรอ่ะ
ช้าง
ช้างเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ลูก ไรโนซอรัสลูก โอ้โห มีความหนามากเลยนะทุกคน แล้วก็มีความแข็งมากเลย นี่ พวกผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อก็จะมีปีกสวยงามแบบนี้เลย สวยงามจริงๆเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ปีกสวยงามมาก และนี่ก็คือแมลงต่างๆ โหยเด็กๆ ดูแมลง นี่ปีกผีเสื้อสวยงามมากเลย
ตัวนั้นใหญ่สุดเลย
หรอ
นั่นลาย
นี่มีที่ใหญ่กว่านี้อีกนะ เจ้านี่ก็คืออะไรรู้ไหม แมลงแบบไทนี่บัคอะ
ฟรีหมัดครับ
ใช่
มันคือตัวหมัด
หมัดเห็บ
นี่ในนี้คือปลาจริงเลยแล้วผมชอบวิธีการ present เขาเขาใช้เอ็นเล็กๆอะขึงไว้
เออ อ่าสตาร์ฟไว้
มันเป็น ทรี ดีเหมือนกับเขาว่ายอยู่
นี่ก็คือปลาแดดเดียว
สตาร์ฟไว้
จริง
ปลาจริงๆแล้วเขาตายไปแล้วสตาร์ฟไว้
นี่ปลากระเบน
พอตายเขาก็สตาร์ฟไว้ไม่ให้มันเน่า
นี่ปลาอะไรอ่ะ ปลาปักเป้า
เฮ้ย
โดยการทำ
เฮ้ยป๊าป๊ามามีมามี
ใส่เอ็นตรงนี้ใส่เข้าไปทำให้
ครับ
ดูสิ
ตัวเขาอะ
ทำไม
ตรง
ไม่เน่า
ครับ
จมูกแหลมมากตรงนี้
หรอ อ๋อใช่ใช่ใช่จมูกแหลมมาก นี่ก็คือรอยอุ้งตีนสัตว์ต่างๆนะคะ อุ้งตีนหมี อุ๊ย อันนี้เป็นรอยเท้าของใครเนี่ยกอริลลาใหญ่กว่ามือเราอีก
นี่ ลงไปต่อ
ความยาวของมือ พี่เจลองวางมือ
อันนี้มือชิมปันซี
ใช่ปะเนี่ย โอ้โห มือทีเจสั้นมากเลยอะและอันเนี้ยได้ไหม
ตัววอลลาบีครับ Red Naked Wallaby
โอ้โห
เกิน
แล้วอันเนี้ยอะไรเนี่ย
Wallaby คือตัววอลลาบีอะลูก
อันนี้บิ๊ก
พวกนกแน่ๆเลย พวกนกแน่ๆเลย สามกีบเลย อ่า ชั้นห้าจะเป็นส่วนของ Exploring the World of Chemistry นะคะ เข้าไปเลย และที่ทุกคนสนใจนะคะ ก็คือการขี่จักรยานอากาศนะคะ นี่ จะมีจักรยานเนี้ยปั่นบนไซลิงนะคะ ห้อยไปนู่นเลย ข้ามตึกไปนู่นเลย สนใจไหมครับ
ไปต่อแถวเลยป่ะ
คุณจะขี่จักรยานข้ามตึกไหมครับ ไม่เอาหรอกครับ ลองไหม ขี่จักรยานอากาศเอาไหม
ได้ แต่ดูเขาแบบไม่ได้ไปขนาดนั้นนะแป๊บเดียวแล้วเขาก็เอาเข้ามาแล้วใช่ป่ะ
หรอ ไม่รู้สิ
อันเนี้ยมีแต่ผู้ใหญ่
ทีเจลองไหมครับ ทีเจลองไหมครับ
อืมอุ้ยนั่นอะไร
แคโรลีนลองไหมคะ ขี่ไหมคะ จักรยาน เอาไหม ไม่เอา
บอก
เราก็จะต้องมีการใส่ safety กันก่อนนะคะทุกคน ก็ต้องล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แต่เขาก็ safe นะ เพราะเขาจะมีตะข่ายรองรับ support เอาไว้อยู่นะคะทุกคน อ่า ปั่นถอยหลังไปแล้ว ปั่นถอยหลัง อ่า ทีนี้ก็ปั่นกลับมานะคะ อ่า ปั่นกลับมา เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย ปล่อยมือได้อีกต่างหาก นี่เสยผมได้อีก
นี่
โอ้โห อย่างหล่อ อย่างเท่นะคะทุกคน ถึงแล้
แต่ที่ได้ขี่เป็นอย่างนี้
ว เรียบร้อย โอเค Chemistry in the bath นะคะ โอ้โห เคมีนี่คืออยู่รอบตัวเราเลยนะคะ แม้แต่
เอาเลย
ในห้องน้ำ คารินเป่า
อายุเคช่วยหน่อย
หนึ่ง สอง สาม โบร
โอ้
จุ่มก่อนแล้วเป่า โอ้โห
นี่คืออะไร
โอ้โหนี่คือระบบย่อยอาหารของพวกเราไง ถ้าเราทานอาหารเข้าไปนะคะ มันก็จะไหลมาที่หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้แล้วก็มาขับถ่ายออกมาเลยใช
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ แล้วมันก็จะกลายเป็นอุ
่ โอ้โห จำลองมาเป็นครัวเลยนะคะ
ขอทำอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เรื่องของการแบบหุงต้มต่างๆ
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
นี่ตู้นี้คือทำ cotton candy ก็ได้ อันนี้คือการต้มเนื้อนะ โอ้โห เหมือนเนื้อจริงๆมาโชว์ให้เราดูเลยนะคะ นี่คือการต้มไข่นะคะ ต้มนานกี่นาที องศาเท่าไหร่นะคะ จะได้ไข่ลวกไข่ต้มสุกนะคะ อ๋อ นี่คือที่ปั่นมั้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊ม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  อันนี้คือ naming chemical element นะคะ
คาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจน
เออ
อ่าฮะ
อะไร
ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> เออ เดี๋ยวนะ ปวดหัวแล้ว เออ ปวดหัวแล้ว
ส่วนอันนี้นี่อะไรนี่อะไร
ลิเวอร์พูลไม่ใช่แล้วไม่ได้ความรู้และสาระอะไรเลย
ลิเวอร์พูลอ่า แม็กมามาสำหรับฮอนี้นะครับคือแบบน่าสนใจทุกอย่างเลย คือเหมือนกับว่าเราสามารถเล่น interactive กับการทดลองต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแรงโน้มถ่วง การกระทบการอะไรของมัน แล้วก็ฝั่งนู้นผมไปแอบดูมาแล้ว มีบอกด้วยว่าส่วนประกอบของพวกวัสดุที่เป็นเหล็กมีกี่ชนิดอ่ามีสังกะสี
อืม
มีเหล็กกล้า มีอลูมิเนียม มี stainless steel นะครับ รวมถึงกระบงกระเบื้องเขาจะให้ดูหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง พวกของใช้ในห้องครัว
อ
เออเจ๋งอ่ะ
ื
เออแบบ
ม
ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าวัสดุไหนอ่ะมันเป็นอะไรแล้วเอามือสัมผัสได้ด้วย เอ
อืม
อ
ตรงนี้คืออะไรคะ
Science Playground ครับ โอ้โห
โอ้โห
แค่ขึ้นชื่อว่า Playground นี่เด็กกรี๊ดวิ่งเข้าไปก่อนแล้ว เจ๋งมากเลยตรงนี้ผมชอบสุด
เรียบร้อย นี่นะคะ เราจะเป็นการขี่จักรยานล้อเหลี่ยม เขาบอกว่าเป็น Square Wheel Bicycle จักรยานล้อเหลี่ยม
เออเนี่ย แบบนี้แบบนี้
ไปเลย
<laughs> ไหวไหม
ตึง ตึง เย้ ตึง เอาไปหลัง เอาไป
ทุลักทุเลพอสมควรนะ ถึงแล้
โอเค
ว
เดี๋ยวพอตามแบบนี้หน่อย เฮ้ย ไม่ยากนะ มันไม่ยากนะทุกคน สรุปนะคะว่าฝืนธรรมชาติที่สุด จักรยานล้อเหลี่ยมนะคะมันจะขี่
เหนื่อยมากนะ
มันไม่สามารถไปได้ตามใจคิดนะคะ
เออ
มันก็จะต้องไปตามทางของมัน คือต้องมีทางพิเศษแบบนี้แหละ
เออ
บรรยากาศในนี้นะคะ โอ้โห สนุกมาก เขาเอาแบบ สนามเด็กเล่น มา ร้อยเรื่องราวเข้ากับความเป็นวิทยาศาสตร์นะคะทุกคน นี่ให้เด็กๆได้ทดลอง ดึงรถเหรอ ขึ้นไหม ขยับแล้ว ขยับแล้วช่วยกัน ดึง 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 โอ้โอ้โห โอ้ยเชือกเยอะมาก โอ้ยังมีเชือกยังดึงได้อยู่เหรอ ล้อลอยเลย ล้อลอยเลยทุกคน โอ้โห พละกำลังของคุณ คุณทานข้าวมาเยอะเหรอครับเมื่อเช้า
ไม่เยอะเลย
เดี๋ยวจะทำหนึ่งนิดนึงหนึ่งหนึ่ง
แค่ไม่ได้กินสักคำเลย
หนึ่งสองสามดึง เอาแล้วมีแรงได้ไงอะ อ่า บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นแบบนี้ เป็นสวนสาธารณะนะคะ ตรงนี้เด็กๆมาเล่นกันได้เต็มที่เลย นี่ ด้านหลังอาคารของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะ เหยาแบบเบบี อันนี้เหยาแบบ <chuckles> รุ่นใหญ่ <chuckles> โอ้โห ตัวลอยเลย
โอ้สนุกไหมเด็
สนุกมาก
กๆโอ้โหนะ
เหนื่อยมากด้วย
สี่ชั้นห้าชั้นที่เราเดินกันไปนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้รับความสุขความสนุกและยังได้ความรู้ด้วยใช่
ใช่
ใครที่จะมาเที่ยวไทเปนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยนะใครที่มีลูกมีหลานพามารับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่ เจ็ดสิบ บาทสำหรับราคา หก ขวบขึ้นไป
อ่า
นะครับ ต้องมาแล้วสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกับรายการ
ที
ทีรอซูทู
เราสู้
ทูรอซีเดอะแฟมิลี
รอซี เดอะแฟมิลี่ นะครับ ครั้งหน้าจะไปไหนติดตามได้อย่าลืมกด
่
ไลค์กดแชร์กด
กด กด ด้วยนะครับ
Subscribe เออ
มีรถไฟด้วยมีรถไฟด้วย
โอ้มีรถไฟด้วย มีรถไฟด้วย โอ้มีจริงด้วย อยากนั่งต้องทำยังไงเนี่ย